บังคับกัน เพราะฉะนั้น ต้องชำระสะสาง ชีวิตตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปชำระสะสางชีวิตคนอื่น ต้องพิจารณาตัวเองให้มาก นะครับ พี่น้องที่เคารพ ไอ้ช่องหอยม่วงนี่นะ ผมได้ยินข่าวว่าไอ้เจ้ารัฐบาลเขาบอกว่า ตอนนี้ ไอ้ช่องหอยม่วงนั้นเขาได้ไปปรับเอารายการออกไปเยอะ จะมีรายการที่เป็นปรองดองทั้งนั้น เมื่อตอนเช้ามืดนี้ ผมยังดูไอ้ช่องหอยม่วงอยู่ ผมจำรายการมันไม่ได้ แต่จำได้อย่างเดียวว่าไอ้คนที่มาพูดวันมาร่วมรายการเนี่ย เป็นคนเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ชื่อมันก็ไม่รู้ชื่ออะไร เขาก็พยายามพูดกับพี่น้องเชียงใหม่ พี่น้องเหนือเนี่ย ว่าพี่น้องทั้งหลาย อย่ามาเลยที่ราชประสงค์ อยู่บ้านเราเราต้องใช้ดุลพินิจใช้ปัญญาคิดให้ดี อย่ามาเชื่อแกนนำที่บอกให้มา แล้วเขาก็พูดถึงพระเจ้าอยู่หัว ก็ดีแล้วครับพูดถึงพระเจ้าอยู่หัว เขาก็บอกว่าเชียงใหม่เรานั้นพ่อหลวงได้มาสร้างอะไรหลายๆอย่างให้พวกเราได้มีชีวิตนี่ก็เป็นเรื่องดี นะครับ แต่ไอ้ตรงไม่ดีที่ว่า ถ้าพี่น้องมากับคนเสื้อแดง เพราะ ก็เท่ากับมาร่วมกันทำลายสถาบันทำลายพ่อหลวงของเราเพราะคนเสื้อแดงมันจะกำลังจะทำลายสถาบันนี่คำนี้มึงพูดได้ไง พี่น้องที่เคารพ เออ ไอ้บางคนเขาบอกโน่นไง ก็ด่าตอร์ปิโดนะติดคุกไปแล้ว พวกนี้ไม่ล้มสถาบันยังไงเนี่ยไม่จงรักภักดี และแม่นางนกอินทรี คุณบุญยืนนี่ก็ติดคุกไปหกปี เพราะรับสารภาพ ดาตอร์ปิโดไม่รับสารภาพสิบแปดปี สุชาตินาคบางไทรก็หนีไปแล้ว ชูชีพชีวสุดก็หนีไปแล้ว นายวิษณุอะไรก็หนีไปแล้ว นะครับ แล้วจะบอกว่าพวกนี้มันก็เคยขึ้นเวทีนปชนปกเหมือนกันอ่ะ ก็มันมีพฤติกรรมไม่จงรักภักดี พี่น้องที่รักทั้งหลาย นะครับ คนไทยทุกหมู่เหล่า ไม่ว่าเสื้อสีไหน ตั้งแต่เกิดลืมตาดูโลก เรามีพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชินี นะครับ เทิดทูนอยู่เหนือหัวเหนือเกล้า แต่ผมกำลังจะบอกว่า แล้วก็ทำไม มันมีคนที่ พูดจาหมิ่นไปบ้างอะไรไปบ้าง แล้วก็ไปติดคุกติดตาราง เหตุนี้มาจากไหนครับ มาจากเพราะว่าไอ้กลุ่มพันธมิตรก็ดี ไอ้พรรคประชาธิปัตย์ก็ดี ไอ้พวกบรรดาอำมาตย์ทั้งหลายก็ดี วันนี้ก็ลามไปถึงไอ้พรรคภูมิใจไทย นะครับ ไอ้คนพวกนี้เอาสถาบันมากล่าวอ้างตลอด ไอ้นายสนธิลิ้มทองกุล มันชุมนุมใหม่ๆมันเขียนหน้าอกเสื้อแจกว่าทำเพื่อในหลวง ก็ทำให้คนสับสนว่าเอ๊ะ แล้วพระเจ้าอยู่หัว เป็นอะไรนายสนธิจึงมาทำแทน พี่น้องที่เคารพ นอกจากนั้นแล้ว ไอ้ทหารที่มันยึดอำนาจสิบเก้ากันยายน สองห้าสี่เก้า พอมันยึดอำนาจเสร็จ มันก็ตั้งคณะยึดอำนาจของมัน มันชื่อว่าคณะปฏิรูปการปกครอง แผ่นดินในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นั่นก็เป็นการดึงเอาสถาบันลงมา พี่น้องที่เคารพ คนเรานั้นปัญญาแยกแยะไม่เท่ากัน ไม่เท่ากัน ไอ้พรรคภูมิใจไทยก็เอาสีน้ำเงินอันเป็นสีสัญลักษณ์พระมหากษัตริย์ เอาไปเป็นสัญลักษณ์ของพรรค แล้วก็แสดงตัวว่าปกป้องสถาบันแต่เพียงคนเดียว ไอ้สนธิลิ้มทองกุลชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาล ใช้พระบรมสาธิสลักษณ์ติดที่โล่เอาไว้ตีกับตำรวจ พี่น้องเห็นไหมครับ ที่ผมพูดในเรื่องจริง โล่ที่มันจะสู้กับตำรวจ มันเอาพระบรมสาธิสลักษณ์มาติดที่โล่ เพื่อเอาเป็นเครื่องป้องกันตัว เวลาตำรวจถือโล่มากระบองมามันก็จะเอาโล่ที่มันเอาพระบรมสาธิสลักษณ์ติดมึงตีกูสิมึงไม่เห็นพระเจ้าอยู่หัวเหรอ นี่ใครบ้างที่ไปฟ้องร้องไอ้สนธิ มีทหารคนไหนที่ว่าเป็นทหารองครักษ์รักษาพระองค์ แล้วทำไมให้สนธิมันทำได้ และทำให้ไอ้พวกนี้มันอ้างอยู่ตลอดเวลา สีของพรรคภูมิใจไทยก็เอาสีพระเจ้าอยู่หัว คือสีน้ำเงิน ไอ้กลุ่มพันธมิตรพันธมาร ก็ยึดเอาเสื้อสีเหลืองมาใส่ แล้วบอกว่าทำเพื่อพระเจ้าอยู่หัว ผมบอกแล้วว่า คนในประเทศนี้ ภูมิปัญญาและการแยกแยะอาจจะ